แล้ววันที่ฮวกทอล์กอ่ะมันออกอ่ะโทษอยู่เป็นเครื่องกำลังจะกลับไทย แล้วเขาก็ใส่หูฟังคนละข้างกับฉัดแล้วบูบีก็พูดใช่ไหมโทษแบบชิปหายแล้วทำไมบูบีไม่ทักว่าเสียงแม่งไม่เข้าเอาเฮียเสียงกระเดือกก็ไม่เข้า
อ๋อซ้ายขวา
ใช่แต่ว่าฉันได้ยินเนี่ยแต่โทษไม่ได้พูดไงแต่สักพักก็เลยบอกฉันว่าแม่งที่รักเสียงไม่เข้าอ่ะฉัดก็น่าจะงงว่าไม่เข้าอีกหูหนึ่งอยู่ที่ฉัดหูที่ได้ยินบูบีกับหูที่ได้ยินกระเดือกก็คืออยู่ที่ฉัด
มหัศจรรย์ของ audio
<laughs>แมวนี่
ทวนคำถามด้วยเพราะว่าโทรมาแบบสดๆ บทไม่มีเหมือนกัน
เอ้ยถ้าระหว่างอัดจามทำไงวะ
ก็จะเอาไปเด
บอกกูก่อนกูจะได้เดินหนี ฮะ ให้โฮมมานั่งด้วยได้ไหม
ได้
มาเอาไปเด
เอาเมียโดนแคร์
เฮ้ยเมียมานี่มา
มีลักสี่ชอบกรีด
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายทำฮวกทอล์กนะจ๊ะ EP ที่
อืม
8
โอเค
วันนี้เราก็จะอยู่ใน section ของการสัมภาษณ์กันอีก เช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันที่ลักษณ์ห้าได้รับการบ้านไปแล้วตอนเช้านะคะ
yes
ตบมือทำไม
อ้าว
ไม่ต้องตบ เดี๋ยวให้บูบีไปใส่เอฟเฟกต์ถ้า
เดี๋ยวมีเอฟเฟกต์
ก็ตบ
ตบมึง
ก็เริ่มไงแบบ
ก็ตบ
ตบอย่างนี้ ตบงี้
เริ่ม
ตบงี้พอ
เมื่อกี้ตบเบาๆนะ
เออตบงี้ เออคำถามแรกนะคะ ขอถามโยนไปที่บูบี ไม่ใช่คำถามแล้วกันจะให้
อืม
เริ่มใช่ไหม
คุณบูบีเป็นคนเริ่มอธิบายนะคะ ในฐานะที่เป็นเจ้าของช่อง
โอเค
อืม
Sleepiink อุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ
อืมอืม
Enneagram Hipster อธิบายลักษณ์ห้าให้ฟังหน่อยค่ะว่าลักษณ์ห้าส่วนหัวเป็นยังไงบ้าง
โอเคนะคะลักษณ์ห้าในความเข้าใจของหลาย ๆ คนแหละ จะมีชื่อว่า the investigator หรือบางเจ้าก็จะบอกว่าเป็น the observer เออก็จะเป็นผู้สังเกตการณ์เป็นนักสืบ
อืม
ลักษณะของคนลักษณ์ห้าก็จะดำเนินด้วยกิเลสที่มีชื่อว่าความโลภนั่นเองอืมโลภในอะไร โลภในความรู้ โลภในสิ่งที่เขาอยากรู้ทำให้เขามีลักษณะของการที่เขาหวงเวลาของตัวเอง หวงพื้นที่ของตนเอง เพื่อที่จะทำให้เขาได้รู้สิ่งที่เขาอยากรู้อย่างที่แจ้งไป ด้วยความโลภแหละ มันทำให้เขาดูเป็นคนเงียบขรึม
อืม
อืมเป็นคนที่ดูสงวนท่าทีอะไรประมาณเนี้ยเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนัก something like that อันนี้คร่าวๆของเบอร์ห้า
ก็ลักษณ์ห้าก็เสริมนิดนึงเนาะเป็นคนที่ครองตน
อืม
อืมครองตนแล้วก็หวงแหน
หมายความว่ายังไงของตน
คลอง
ครองตนก็คือ
ที่เป็นขนม
เอ่อ
คองแคงอันนั้น
ครองแคลง
เออคิดไม่ทันนะ
อีกระดองงงไปแล้วหนึ่ง
คิดไม่ทันอะ
ครองตนก็คือตั้งตนให้อยู่หนึ่ง
อืม
อ่าครองตนเอาไว้
อืม
แล้วก็หวงแหนทรัพยากรต่างๆ ที่เป็นข้อมูลเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นเขา
อืมอืมอืม
เออเป็นทรัพยากรที่ลักห้ารู้สึกว่าพอส่วนหัวกลัวใช่ไหมแต่ส่วนหัวลักห้าความหวงแหนก็คือหวงแหนทรัพยากรที่สิ่งเนี้ยเขาจะสามารถดึงมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้เพียง
คนเดียวเออกลัวว่าสิ่งนี้จะหายไป
คนเดียว อืม
อื ม
ก็เลยไม่อยากจะแบ่งปัน ไม่ใช่ว่าคนละเรื่องกับการมีน้ำใจและไม่มีน้ำใจนะคะ
อืม อือฮึ
ก็ไม่ได้แบ่งปันไม่ได้แชร์มันออกมา
อืมใช่
เฉยๆแต่ถ้าถามเขาก็ก็ตอบนะ ก็ก็คุยด้วย
อืม
อือ
อืม
ใช่ไหมคะ
หือ อือหือ
มีคำถาม
อืม
เราเป็นสมมติมีคนที่เป็นแบบโอ้ introvert ไม่อยากไม่ชอบปฏิสัมพันธ์นู่นนี่นั่น เราจะแยกจาก introvert กับลักษณ์ห้าออกไหม
กิเลส
อย่างนี้ก็ได้ไหมมันแยกเป็นคนละเรื่อง
อืม
อืม
ถ้าจะเรียน introvert extrovert เราเรียน MBTI
อืม
เรียน enneagram ก็มาดูว่าเป็นลักษณ์อะไร แต่ว่าถ้าจะแยกว่าเป็น introvert หรือว่าเป็นลักษณ์5หรือเป็นทั้งสองอย่าง
อืม อืม
หรือเป็นใด ๆ ก็ตามแต่นะคะ
อืม อืม
introvert หรือ extrovert เป็นเรื่องของพลังงานเนาะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของกิเลสอะสำหรับลักษณ์5เนี่ยก็จะเป็นกิเลสของความ
โลภ
หวงแหนกับความโลภเนาะเป็นความคิด fixation เป็นใช่
มันเข้มข้นกว่า
fixation มันเป็นความตระหนี่
เออ เป็นความเชื่อว่าเราแบบมันต้องเป็นของเราคนเดียวสิไอ้เวลาไอ้ไอ้ความรู้ไอ้เรื่องราวต่าง
เออ
ๆอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่มันก็เลยเกิดความโลภที่จะรวบมาทั้งหมด
ใช่
โอเค
นะคะ
มันยึด
ฟังแบบนี้เหมือนคนละเรื่อง
ใช่ มันก็จะกลายเป็นคนละเรื่องกัน
เออ
ดังนั้นแล้ว
เออ
ถ้าเราจะเรียน introvert extrovert ก็เรียนได้อีกเรื่องหนึ่งแล้วถ้าจะเรียน
อืม
enneagram ก็เรามาเรียนดูกิเลสเรื่องหนึ่ง มันก็จะเป็นเรื่องที่เราไปเชื่อมต่อกับทางจิตวิญญาณ
อืม
มากกว่า
คุณผู้ชม
ก็ลองไปศึกษาตามที่ทุกคนสนใจนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
เออ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
เคลียร์
จริง ๆ ประเด็นนี้น่าคุยต่อมากนะ
ใช่อ่ะ
อ่า
เออ
มาร์กไว้
อ่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่
เอา mark
า
อนเก็บไว้ก่อน
ไว้ว่าแบบ เอ๊ะ ลักษณ์ห้าหรือ introvert ยังไง อย่างนี้ก็ได้
อ่าอืม
อ่
เนาะ
อืม
า
เออ ลักษณ์ห้ามีอะไรเสริมไหมคะ
เรื่องของลักษณ์ห้า
เขาห่วงแหนอยู่กันเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาหวงแหน
อ๋อ เห็นเห็นเห็นแชร์น้อยก็เลยช่วยแชร์
เขากำลังแบบ
ให้พูดแค่นี้เหรอ
ก็รู้ประมาณนี้
อืม
คิดว่าเข้าใจประมาณนี้ แบบกระชับที่สุด ถ้าไม่มีใครเสริม ถ้าไม่มีใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็อ่ะโอเค เท่านี้แหละ
อืม
อืมลักษณ์ห้ามันก็จะมีเรื่องของกลไกการป้องกันตัวเนาะเขาบอกว่าลักษณ์ห้าเนี่ยมันพิเศษอย่างหนึ่งลักษณ์ห้ากับลักษณ์สี่เนาะ
อืม
ด้วยความที่เขาอยู่ตรงมุมแคบสุดใต้
อืม
Enneagram เนี่ย อันนี้เกิดมโนภาพขึ้นเองนะ น่าจะมีการใช้กลไกการป้องกันตัวอยู่ตลอดเวลา ถึงจะไม่ได้เครียดก็ตาม
อืมใช้แบบ
เออ ใช้ร่วมกันกับกิเลสใช่ใช้อัตโนมัติก็คือ
เป็นอัตโนมัติเงี้ยเหรอ อืม
introjection กับ isolation ใช่ไหม
อ่าอืม
ลักษณ์ห้าเนี่ยก็คือ isolation มันก็ไปเสริมกับกิเลสของการที่เขาจะหวงแหนของการที่เขาจะโลภเอาทุกอย่างเข้ามามันก็ต้องแยกตัว
หวงแหน
แยกตัวในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแยกตัวจากผู้คนนะคะ
อืมบางทีเราอยู่ในกลุ่มกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยแหละแต่เรามีความรู้สึกว่า เออ เราเป็นผู้สังเกตการณ์อย่างเงี้ย เราสบายใจกว่า
อืม
ที่จะเข้าร่วมเออ
อืม
ใช่ มันคือการแยกตัวเองออกจากความรู้สึกของตัวเอง
อืม
เป็นขนมชั้นอ่ะ ใครนึกภาพไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้แยกทางกายภาพ
ใช่มันบี
ไม่แยกทาง
เออ
บี้กันอยู่
แยกแยกในตัวเองเลยนะหมายถึงแยกในระดับที่ว่าเอาตัวเขาออกมาจากความรู้สึกของตัวเองมาดู
ใช่
อืม
ดูความรู้สึกตัวเองว่า ก็คือไม่ต้องไปรู้สึกอะไรกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแค่มอง เห็นได้ยินรับรู้
อืม อื
อ๋อ
แบบนั้นก็คือการ isolation อธิบายเสริมละกันใครอยากจะรู้เรื่องพวกนี้ก็ไปดูในคลิป
ลึกซึ้ง
ก็คำคลิปหมดแล้ว ไปดูคลิป
เออทำคลิปหมดแล้วไปดูในคลิปนะคะ
ไม่ต้องให้พูดเยอะ
ใช่
เจ็บคอนะ
ไปดูคลิปต่อค่ะ
นี่ก็จะเป็นลักษณ์ห้าแบบพอสังเขปเนาะ
อืม
อืม
อ่ะสองคนมีคำถามไหมคะส่วนหัว
อ๋อดูดูคลิปแล้วค่ะ
เออดูคลิปแล้วแต่
ไม่ไม่มีคำถาม
ยัง เออ
อ่าโอเค ทุกคนเป็นผู้ที่ดู
เดี๋ยวถ้านึกนึกออกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถาม
เออ
ได้เลย ยกตัวอย่างสิคะบูบีว่ากิเลสของตนเองเนี่ยมันเริ่มมาตอนไหนกิเลสเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเนาะให้เล่าตั้งแต่เป็นแบบเด็กหญิงอุ๋งอิ๋งเอาแบบพอสังเขปเพื่อนๆเห็นอะไรก็แทรกบูบีได้นะคะ
อืม ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยจริง ๆ เห็นโซชาด้วยนะโซชาห้าคือเบอร์แปดโตมาสักพักแล้วที่เราแบบเริ่มพูดรู้เรื่องแล้ว ก็ได้รับ feedback จากแม่แหละคนแรกเคยไปถามแม่ ว่าแม่อุ๋งเป็นคนยังไง แม่บอกเป็นคนเงียบ แค่นี้เหรอ
อืม
<laughs> แม่ตอบมาแค่นี้อุ้ยเป็นคนเงียบเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเธอน่ะเป็นคนกวนส้นตีนมาก ถามอะไรก็ไม่ค่อยพูดอะไรอย่างเงี้ย
สอง keyword เงียบกับกวนส้นตีน
ก็คือเขามองว่าความเงียบของเรามันเป็นการกวน แต่จริงๆแล้วเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
เราเป็นของเราแบบนี้เราไม่ค่อยพูด ถ้าสมมติไม่มีเรื่องอะไรสำคัญมากเราก็ไม่พูด
อืม
เราก็เฉยๆนิ่งๆไปประมาณนี้ โอเด็กหญิงองอิงก็รู้แต่เด็กว่าชอบอะไรนะ ชอบดนตรีแต่เด็กชอบกีฬาชอบศิลปะ เนี่ยก็เป็นแค่เนี้ยอยากไปสายนี้ตั้งแต่เด็กแล้วแต่ว่าด้วยที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปอ่ะเขาก็ว่าเออ
อืม อืม
อย่าเลยไปอย่างอื่นเถอะอะไรเงี้ย <laughs> ก็กลายเป็นว่าเรามาอยู่ในสายของภาษาแทน แต่ก็เรื่องดนตรีเรื่องอะไรก็ยังไม่ได้ทิ้ง เครื่องดนตรีชิ้นแรกก็ได้เล่นเป็นปอกขลุ่ย นักเรียนทุกคนอาจจะเคยได้เล่นกันหรือเปล่า
เนาะ
ไม่เคย ไม่โดนไม่โดนบังคับเหรอที่โรงเรียน
บังคับแต่ไม่ไม่ไม่
ไม่เป่าคุย
คือเป่าแล้วมันแบบมันไม่ออกมาเป็นเสียงอะกูเลยไม่ชอบเล่นขลุ่ย
รู้สึกความยากอะ
เออ
มันเป่าแล้วมันก็ดังแบบฟีฟีมันไม่เป็นเพลง
มีน้ำลายกระเด็นออกมาด้วยตอนเป่าอะก็เลยแบบเอ้ยไม่เอาอะ
แต่ว่าชอบถุย
เอ้ย
อมอมปากคุยเพื่อน
เนี่ยไงน้ำสาเหตุที่มาของน้ำลาย
ตอนเด็กๆมันไม่ได้มีโอกาสให้เล่นดนตรีเยอะมากเท่าไหร่ ก็จะมีแค่ขลุ่ย มีแค่วงดุริยางค์เราเห็นเพื่อนเล่นเมโลเดียนและได้เล่นไหมเมโลเดียน
เฮ้ยเมโลเดียนเป่าชอบ
ไม่ นี่ไม่เคยได้เล่นอะไรทั้งนั้น
ที่มันมีสายไม่ได้เหรอ
นี่ลักเจ็ดกี่โมงอะไม่เล่น
นี่สนุกมากเลยนะ
ที่มีเป่าแล้วก็พอเป่าปุ๊บก็น้ำลาย แล้วเพื่อนก็ต้องสะบัด
มันจะอยู่ในสายใช่
ไม่มีอะอะไรนะมาริเดียนอะไร
เมโลเดียนเป็นโนที่มัน
เมโลเดียน ที่มันเป็นเล็กๆๆคล้ายๆที่แบบเปียโนอะที่แป้นกดมันนะสีขาว
ประมาณนี้ แต่ต้องเป่าให้เกิดเสียง
กูมีแต่กูของกูเป็นอันของเล่นที่มันแบบมีมีแต่เป็น
ของเล่นเหรอ
อันนั้น
ของเล่น
อันนั้นแหละนั่นคือเมโลเดียน แล้วก็จำได้ว่าในห้องดนตรีอ่ะมันมีเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งที่ปัจจุบันเขาเรียกกันว่ากีตาร์
อ่า
เราก็เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เราอยากรู้
อ่า
แต่ว่าไม่มีใครเล่นเลยไม่มีใครเล่นให้เราเห็นเลย แต่เราก็เล่นขลุ่ยเล่นอะไรมาเรื่อยๆเล่นนิ้งหน่อง จิตวิญญาณเป็นดนตรีประมาณนี้
ซึ่งเรียนดนตรีอาทิตย์หนึ่งคาบเดียวเอง
ใช่ครับเดียว แต่จำได้เป็นเป็นสิ่งที่รู้สึกประทับใจ
วิชาดนตรีของกูคือไม่มีในความทรงจำเลย
ของกูมีลำไทยด้วยนะ
เรียนอาทิตย์ละหนึ่งคาบ
ตำไทยมีปะ
เออ มี
ไม่ชอบเลยอ่ะ
อาทิตย์ละหนึ่งคาบแต่ว่าเราเอามาเล่นต่อเอง
อ๋อ
เรื่อยๆอะไร
เอาแล้วเล่นจากไหนอ่ะหาอุปกรณ์
เล่นเอง เขาจะมีสมุดโน้ตโดเรมีฟาซอนใช่ไหมก็เหมือนเราเอามาแล้วก็เปิดแล้วก็เป่าตาม
เฮ้ย
เออ
จากสมุดโน้ตแล้วเหรอ
จากสมุดใช่
เชี่ยทุกวันนี้กูไปเรียนกูยังทำอย่างนั้นไม่ได้ มีคนสอนอยู่ตรงหน้า
ประมาณนั้น แล้วก็จนว่า เออ พอเราเป่าขลุ่ยได้ในระดับที่มันสามารถโชว์ได้อะ
โอ้โห
เออประมาณเนี้ยแบบเป็น lead lead เป่า
เป่าคุยโย
เป่าขลุ่ยโชว์เพื่อให้เขาลำ
โอ
อ่า
เออ ประมาณทรงนั้น
้ ซึ่งไม่ได้ผ่านการเรียนเลย
เรียนกับเขานั่นแหละ
อ๋อ
อาทิตย์ละคาบ
วิชาดนตรีกูคือวิชานอนหลับพักผ่อน
ไม่ชอบอ่ะ
ตามอัธยาศัย
ก็มีความสนใจนะแบบเอ้ยเครื่องดนตรีนี่มันเล่นยังไง เราก็ไม่ได้มีโอกาสเล่นหรอกเพราะว่าไม่ได้เสียตังค์
คอแห้ง
อยากจะบอกว่าร้อน
ถอดซัก
ขออนุญาตแก้ผ้านะคะ เรื่องดนตรีคือคุยได้นานมาก เพราะมันเป็นแบบสิ่งที่ประทับใจในวัยเด็ก แต่ว่ามันมีข้อจำกัดของสมัยก่อนก็คือผู้หญิงเขาจะไม่ได้เล่นกลองอะ
อืม
เขาจะให้ผู้ชายเล่นอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราก็มีเรื่องราวที่น่าประทับใจครั้งหนึ่งที่แบบเราอยู่ในวงดุริยางค์แล้วเราได้ตีนิ้งหน่อง
อืม
แล้วตีนิ้งหน่องก็คือได้รับมรดกจากผู้ชายที่เขาไม่เล่นแล้วอะ
อืม
นิ้งหน่อง
เราก็
นิ้งหน่องคืออ่ะไอ
คืออะไรวะ เบลเหรอ
เซไซโลโฟน
ไซโลโฟน
เออแตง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 
มันคือเบลเหรอ แท่งแท่ง
ให้มันมีเป็นไม้
แผงแผงเออ
เออ
เออ
ประมาณนั้น แล้วก็มีวันหนึ่งที่ไอ้คนตีกลองใหญ่อะมันไม่มาสักทีแล้วแบบคือมันต้องเข้าแถวแล้วแปดโมงแล้วอะไรเงี้ยเราก็ทำไมมึงไม่ตีกันสักทีวะ
อืม
ก็เลยกูตีแม่งเลยแม่งแปดโมงแล้ว
ไอ้เหี้ย
แล้วก็มึงไม่มาบ่อยๆก็ดี
เด็กหญิงอุ๋งอิ๋ง
อ่าเราก็จะเห็นว่าเวลาที่เล่าถึงสิ่งที่ชอบเนาะลักษณ์ห้าเขาก็จะเล่าได้อย่างเป็นธรรมชาติลื่นไหล
เห็นไหมอันนี้ยังแค่ประถมนะ
อืม
เออ
อย่างเงี้ย
ผมจับได้ตั้งอย่างวะ
แล้วก็คุยอย่างอรรถรส
เหมือนลักษณ์7เหมือนกันนะ เล่นหลายอย่าง แต่ใน category เดียว
แต่เป็น category เดียว
เออ แค่ category เครื่องดนตรี
ยัง maintain อยู่ที่เรื่องกีตาร์นะยังแบบอันนี้คืออะไรยังอยากรู้อยู่ จนมีโอกาสได้
ขนลุกเหมือนกันนะ
ไปต่างจังหวัดแล้วก็เราก็ไม่ค่อยชอบออกไปไหนอะ่ะเราก็อยู่ในห้องอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นบ้านของคุณตาคุณยายแล้วบังเอิญว่า นี่ของใครกีตาร์นี่กีตาร์ <laughs> เราแบบอุ้ยอยากเล่นแต่เราเล่นไม่เป็น
ตอนกี่ขวบนะ
ตอนประมาณประถมอะปสี่มั้งแม่งโคตรอยากเล่นเลยว่ะแต่เราก็กลัวว่าเอ๊ะเขาจะว่าหรือเปล่าถ้าเราหยิบมาเล่นอะไรเงี้ยวันนั้นแหละ กูหยิบ
แล้วเล่นอะไรอ่ะ เริ่มจาก
เริ่มจากจับมาแล้วก็ลองดีดสายดู
เปลว
อู้อู้
เป็นเด็กฉลาดดีว่าชาติเจริญ
แล้วก็ลองเราก็เล่นอยู่สายเดียวเล่นสายล่างเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็อุ้ยมันมันดีว่ะเออเออ
อ๋อ
มีความรู้สึกว่าชอบเครื่องดนตรีนี้เออแล้วก็ชอบร้องเพลงตอนเด็ก แล้วก็โตมาเรื่อยๆก็แบบเราต่อยอดเองจนถึงปัจจุบัน
ก็ยังอยู่ที่ดนตรี
ก็ยังเป็น กีตาร์ดนตรี
ก็ยังร้องเพลงอยู่ยังทำเพลง
ก็ยังกีตาร์ไปจนถึงคอร์ด
เออ
อันใหม่ต่างๆ
อืม
หนังสือเป็นตั้ง
ล่าสุดขอของขวัญวันเกิดก็คือขอหนังสือกีตาร์
การจับคอร์ดในรูปแบบใหม่ แบบเดิมกุยจับไม่ได้เลย
เออ
จบยังคะ
จบแล้วค่ะ
เด็กหญิงอุ๋งอิ๋งแบบสังเขปพอสังเขปนะคะ
อย่า
เดี๋ยวโยนไปให้เพื่อนๆละกันว่า
อยู่กับดนตรี
เรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนคนละห้าอยู่ใกล้ๆตัวเนี่ย มีจุดไหนที่ เอ้ยทำพฤติกรรมนี้แม่งโคตรจะห้าเลยวะหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาแบบ
โคตรจะห้า
ฉบับคนเรียน Enneagram มาแล้ว
เอาเป็นว่าเนี่ย
มึงก่อนนะ กูก่อนได้
ก็ กุดอ่ะ
อ่ะมึงก่อน
เออก็ถ้าจากที่สัมผัสได้อยู่ใกล้ๆเหมือนตอนช่วงที่ Enneagram ใหม่ๆอ่ะ
อืม
ที่ศึกษา Enneagram อ่ะก็จะเห็นว่าเหมือนจะหมกมุ่นใช้คำว่าหมกมุ่นแล้วกัน
อืมอืม
ที่เห็นเอาเอาตามความเข้าใจเนาะใช้คำว่าหมกมุ่นอยู่กับแต่เรื่องนี้ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยบางจนบางทีเหมือนแบบไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลย เช่น กินข้าวหรือเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็จะอยู่แต่ตรงนี้
อันเยี่ยวไปเลย
แล้วก็แบบว่าทุกอย่างจะแบบเหมือนจะต้องหาข้อมูลหรืออะไร search ด้วยตัวเอง ก็ไม่ได้อยากเข้าไปเรียนค่ะคุณนุ่นอยากจะเหมือนหาข้อมูลเองทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืมอืมลักห้าชอบช่วยตัวเองนะคะ
อืม ชอบช่วย
ช่วยเหลือ
เฮ้ย
ช่วยเหลือตนเอง
ช่วยเหลือตนเอง
เออตอนนั้นที่ทำเพลงทุกอย่างก็คือที่ออกมามันเหมือนมีหลายส่วนที่เกี่ยวข้องแต่จริงๆคือทำคนเดียวทั้งหมดก็รู้สึกว่ามันทำ
อืม
All in one
ไม่อยากพึ่งพาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแทบจะไม่ขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นเลยอะไรเงี้ยจะทำให้มันเกิดขึ้นได้ด้วยคนเดียว
อืมอืม อืม
ศึกษาคนเดียวทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเป็นทั้งสามรักในตัวเองได้ กลัวพวกเขาต้อง
ได้ รวบเก้าแล้วไหม
ทำเองทั้งหมด
ประมาณนี้
กระเดือกสุดยอดจำรายละเอียดได้
ไป
กูยังจำไม่ได้เลย
ใช่
อันนี้
อ่ะ
อันนี้พูดฝั่งที่เวลาอยู่กับแก๊งๆแบบเพื่อนเยอะๆ ก็จะที่เห็นบ่อยๆ ก็คือแบบเขาก็จะอยู่แหละ แต่ว่ามันจะแบบ invisible หน่อยอะแต่ว่ามันจะมองเห็นแบบว่าอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ เหมือนเขาก็จะอยู่
แต่เหมือนไม่อยู่
แต่เหมือนไม่อยู่
เออ
อันนี้ต้องมาสัมผัสเองอะมันเป็นพลังงานบางอย่าง
มันผีอย่างนี้เหรอ
มันพอจะอยู่
แต่ถ้าแต่ถ้ามีอะไรที่จะเข้าไปคุยเขาก็คุยไม่ได้แบบปิดอะไรขนาดนั้น
อยู่แต่เหมือนไม่อยู่ อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ อันนี้เคยแบบ experiment ด้วยตัวเอง เคยถามกับมินว่าแบบเวลาบูบีดีใจนี่มันดีใจได้ถึงไหนวะ คือปกติเวลาเออ
action เหรอ
ปกติเวลากูได้ของใช่ไหมอุ้ยอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เดี๋ยวจะเรียนแบบไก่ป๊อก
โอ้ยดีใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วกูก็สังเกตหลาย ๆ ครั้งแบบสมมติ เออ เห็นอันเนี้ยอุ้ยบูบีน่าจะชอบนะอ่ะซื้อมาฝาก
แสดงว่ามึงคาดหวัง action นะดิคาดหวัง action นะ
บูบีชอบเปล่าวะบูบีชอบหรือเปล่าวะจะถามมินว่าเออปกติบูบีชอบนี่เขาทำยังไงวะ
ต้องดีใจเบอร์ไหน
เขาจะยิ้มแล้วก็ thanks mom ก็คือชอบแล้ว
ทุกคนเป็นมัมหมด
คือที่สุดเท่านี้แหละ แต่ว่าโอเคชอบ
อ่า
อืม
อืม ประมาณนี้ ไม่เคยเห็นมึงไม่เคยเห็นแน่นอนบูบีแบบดีใจสุดๆอะ
ไม่เคยก็ก็ยิ้มแล้วก็แบบขอบคุณ
เออ ขอบคุณ เออ ดี
อืม
จบ
อ่า มันก็จะเป็นอย่างนั้นเรื่อยมานะคะ น่าจะเป็นสาเหตุที่แม่บอกว่ากวนตีนก็ได้นะ
เป็นไปได้
อืม
เออ
เข้าใจแม่
ก็คือเป็นแต่เล็กจนโตนั่นนั่นแหละมันก็คือกิเลสเราเนาะ
เออ อืม
อ่ะแล้วเราคบกับเพื่อนรักห้าเนี่ย เราจะได้อะไรจากเพื่อนรักห้าบ้างคะ
อุ้ยหลายอย่างนะ จริงๆ ด้วยความที่เขาแบบเหมือนจะไม่มีอยู่หรืออะไรก็ตามอะแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการแบบขอความช่วยเหลือคืออย่างที่หลายๆคนจะเข้าใจผิดว่าแบบมันคือการหวงการตะหนีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่จริงๆรักห้าไม่ได้เป็นแบบหวงแล้วไม่ให้หรืออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
การแบ่งปันอะไรทุกอย่างก็คือ ไม่ได้หมายความว่ารักห้าเราจะแบบไม่ให้อะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่ขอความช่วยเหลืออะไรก็คือได้ได้ได้
เผลอๆเขาช่วยเอง
ใช่ช่วยเอง
อืมช่วยเอง
เพราะเขาสังเกตอยู่
ส่วนใหญ่
อืม
อืม
ใช่ช่วยเองหมายถึงว่ายื่นความช่วยเหลือมาให้โดยที่บางทีเราไม่ได้ร้องขอ
บางทีก็เห็นอยู่
อ่าใช่
ด้วยซ้ำใช่
ด้วยแล้วด้วยความที่เขาเป็นนักเอ่ออะไรนะ
ผู้
ผู้
สังเกตการณ์
สังเกตการณ์
สังเกตการณ์ใช่ไหมอยู่ดีก็รู้โดยที่แบบว่า <laughs> เอ้ารู้แล้วเหรออะไรเงี้ยก็จะมีบางอย่างที่พอรู้แล้วเขาก็จะแบบทำมาเลย คนนี้กินอะไร คนนี้ไม่กินอะไร คนนี้ชอบนั่นชอบนี่ ก็เป็นความโรแมนติกเล็กๆ ที่ได้จากหลักห้า
จริงๆก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะมีเพิ่มอย่างเช่นบางทีเราก็เราชอบก็ชอบมองหมายถึงว่าชอบทำพฤติกรรมเลียนแบบบางอย่างแต่ว่าเราก็เอาแต่ข้อดีๆมา
เดี๋ยวมึงเรียนแบบตอนไหน
ไม่ใช่หมายถึงว่า
กูยังไม่เคยเห็นหรอกเสี้ยวมือของมึงที่เหมือนรัก
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่ไม่ใช่เลียนแบบภายนอกสิหมายถึงว่า
กรึมเหรอกรึม
ไม่ใช่อย่างเช่นแบบว่าแบบว่ามันแบบ
ไม่ค่อยพูด
ไม่ให้กูพูดก่อนอันนั้นทำไม่ได้
เออก็ว่า
กูจำไม่ได้ อย่างเช่นแบบว่าสมมติว่าหวงแหนประหยัดหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเวลาจะออกไปทำงานเห็นเขาแบบนั่งรถเมล์ไป <laughs> นี่ไงสิ่งที่กูเรียนแบบที่บอกว่า
จริงจริง
วันนี้เราจะประหยัดนะเราจะแบบซึ่งมันก็ไม่ได้แย่มันถึงว่าเราก็ไปทำงานได้เหมือนกันถึงเหมือนกันแต่เราอาจจะเผื่อเวลาตื่นหน่อยทำนู่นทำนี่รู้สึกว่าเออแบบนี้ก็ประหยัดดีนะแบบช่วยตัวเราด้วยอะไรเงี้ยแต่เราทำได้ประมาณสามวัน
แล้วก็กลับมาเป็นตัวเอง
ก็แบบก็
ก็ถือว่าดีอยู่
ใช่ก็แบบหมายถึงว่าอะไรแบบนี้อย่างเช่น การเลือกซื้ออะไรบางอย่างเหมือนถึงว่าหาข้อมูลที่จะซื้ออะไรบางอย่างเราไม่ได้แบบเห็นชอบปุ๊บซื้อเลยอาจจะแบบมีการรีวิวจากหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ร้านหรือแบบ
อืม ใช้ได้ในระยะยาวอย่างเงี้ยนะ
เอ้ยเออรอรอโปรที่มันแบบเฮ้ยลดจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยเป็นเหมือนข้อคิดที่เราเห็น
อืม
แบบจากอันเนี้ยเราก็เอาปรับมาใช้กับตัวเองมันก็ก็ดี work ดีก็
อืม
รู้สึกว่ามีประโยชน์เออ
อืมกูได้จากบูบีคือใช้ไอ้พวกโค้ดคูปอง
เออนั่นแหละกูรอส่วนลด
จนกูโดนมิจฉาชีพไปเลย เพราะกูอยากเล่น ไอ้เหี้ยอยากใช้โค้ดอยากใช้โค้ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่จริงๆ เรื่องพวกนี้ก็มีคำตอบนะคะ ว่าทำไมบูบีถึงทำได้โดยเป็นปกติ
เออ
มันไม่ใช่ความงกแบบขี้งกขี้เหนียวนะ
ใช่ใช่
แต่ว่าบางทีเวลาเราจะไปขึ้นรถเมล์นี้ projection ก็เอาขี้เกียจร้อนนู่นนี่นั่น แต่ว่า isolation คือการแยกตัวเองออกจากความรู้สึก มันก็จะทำได้ไง ก็เออก็ไป
ทำได้
มันก็ถึงเหมือนกัน
อืม
ช้ากว่านิดหน่อยก็เผื่อเวลา
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
ส่วนใหญ่ไปถึงก่อนด้วยอ่ะ
อืม
เออ เหมือนเผื่อเยอะมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไม่ได้ลำบากในการทำ แต่ว่าถ้าลำบากก็จะไม่ทำเหมือนกัน
โอเค นี่ก็จะเป็นสัมภาษณ์สั้น ๆนะคะ ของลักห้าเดี๋ยวถ้าคิดอะไรออกอ่ะ ก็จะ
ไปเสริมนะ
เสริมอีกแล้วก็หรืออาจจะเปิดอีกคลิปหนึ่งอันนี้ก็ประมาณเท่านี้
อ่าถ้าชอบก็คอมเมนต์มา
เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแล้วที่จะได้คุยกับละไฮเยอะที่สุด
ครั้งสุดท้ายเลยเหรอ
พวกแท้ไม่ใช่ต้นตีนเป็ด
topic นี้จบจ้า ปิดให้หน่อย
ติดใจเพราะพวกผมมันเด็ด
Bye bye See ya.
ก็จะเป็นใครพวกเราตัวท็อปตัว secret Enneagram Hipster เปิดหนีแล้วพลาดเลยนะฮะ
บูบีจับไมค์ไปมองไม่เห็น
Check check it out.